ในเมืองที่อากาศร้อนขึ้นทุกวัน เราเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างเปลี่ยนไป โดยที่เราอาจไม่ได้ตั้งใจ เสียงหัวเราะตอนเย็นถูกแทนที่ด้วยเสียงของเครื่องยนต์ และกลิ่นควันจากท่อไอเสีย แต่การเปลี่ยนทางเดินหนึ่งสายนำมาซึ่งแรงสั่นสะเทือนระดับโลก อากาศที่เราเคยหายใจอย่างสบาย กลับกลายเป็นภาระของร่างกายและจิต
พอร้อนแค่นี้ก็ไม่อยากเดินแล้วจะนั่งมอไซค์มา อะไรแบบนี้มันเพราะอากาศ แต่ถ้าบอกว่า วันนี้บ้านเราอากาศสัก15 ถึง 18 องศา 4-5 โลนี้เดินได้สบาย
แม้แต่ศาสนสถานอย่างสมาคมนามธารี ที่เคยเป็นศูนย์รวมของความสงบ ก็เริ่มเงียบเหงา ศรัทธาไม่ได้จางหาย แต่ทางเดินไปหาศรัทธานั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค อากาศที่ร้อนจัด ฝุ่นละอองที่ลอยคลุ้ง
เมื่อก่อนนี้ตรงนี้ข้างหน้านี้ก็เป็นสนาม เราเคยเป็นสนามฟุตบอลด้วยซ้ำไป
แต่ในท่ามกลางเมืองที่กำลังร้อนขึ้นทุกปี ยังมีบางอย่างที่เย็นและมั่นคง คือวิถีชีวิตของชาวนามธารี ผู้เลือกดำรงชีวิตตามหลักศรัทธา ด้วยความเรียบง่าย เมตตา และเคารพต่อโลก หลายคนกินมังสวิรัติเป็นหลัก ไม่ใช่เพราะแค่หลักศาสนา แต่มันคือการลดภาระของโลก ที่ต้องแบกรับก๊าซเรือนกระจกจากอุตสาหกรรมปศุสัตว์ เราจะเฝ้าดูโลกถูกเผา หรือจะเป็นส่วนหนึ่งของการดับไฟนั้น ใจกลางเมืองสุขุมวิทซอย3/1 ชุมชนอาหรับ ชุมชนเล็กๆ ที่เปลี่ยนไปด้วยสีสันทางวัฒนธรรม พวกเขายังคงเดินด้วยศรัทธา แม้ในวันที่อากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้น บางทีคำตอบของอนาคต อาจซ่อนอยู่ในศรัทธาที่เก่าแก่
If you find good in others, be one.